การที่สหรัฐเอาประเด็นนี้มาผูกกับการค้า ก็เป็นการกดดันที่หนักหน่วงจริง ๆ เลยของประเทศไทยเราครับ ส่วนตัวผมครับอดคิดไม่ได้เลยว่ากัมพูชาอาจจะกำลังใช้แผนการยืมปากของประเทศอื่นมาด่าไทยครับ โดยมีอเมริกาและมาเลเซียครับคอยหนุนหลังอยู่เบื้องหลังอยู่ครับ มันจึงทำให้คิดว่าประเทศไทยเราณขณะนี้ควรจะมีความเป็นเอกภาพให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ถึงอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีได้และมีเสียครับ มันคือสัจธรรมของโลกมนุษย์เราครับ ส่วนตัวผมขอสนับสนุนให้นายกอนุทินยึดมั่นถือมั่นในเอกราชและผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ มันอาจมีคนบางกลุ่มครับที่ห่วงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวครับ โดยไม่คิดคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ อย่างที่บอกครับมันมีได้แล้วก็ต้องมีเสียครับเรื่องภาษีทรัมป์หากเราเอาเรื่องนี้มาเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจและปล่อยให้กัมพูชา หาเรื่องประเทศไทยของเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมว่าการที่ประเทศไทยเราครับแข็งกร้าวในบางเรื่องครับมันก็อาจเป็นเรื่องที่ดีที่ประเทศมหาอำนาจจะหันกลับมาฟังประเทศไทยของเราบ้างครับว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอดครับประเทศไทยของเราครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีน้ำอดน้ำทนกับเขมรมาหลายสิบปีครับกับพฤติกรรมเขมรการละครครับคนไทยก็รู้ดีทุกคนว่าเขมรครับต้องการให้ตัวเองอยู่ในสถานะเป็นเหยื่อของประเทศไทยครับการที่นายกอนุทินแสดงออกถึงความแข็งกร้าวก็เห็นมีพรรคการเมืองบางพรรคครับออกมาโต้แย้ง และตำหนิว่านายกของไทยคนปัจจุบันครับขาดวุฒิภาวะครับก็อย่างที่บอกครับทุกอย่างมันมีได้และมีเสียครับเราต้องเห็นผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักมาก่อนครับมันย่อมเป็นเหตุผลที่ถูกที่สุดครับเรื่องการค้ากับอเมริกามันอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยแต่ในเมื่ออเมริกาไม่มาตรวจสอบและมาดูในข้อเท็จจริงว่าใครผิดใครถูกครับฟังความข้างเดียวแล้วก็คงไม่มีทางเลือกครับกับฝ่ายบริหารของประเทศไทยเราแผ่นดินไทยของเราก็ต้องเป็นของไทยเราครับพื้นที่ใดที่เขมรรุกรานส่วนตัวครับสนับสนุนให้ยึดคืนมาให้หมดครับหลังจากนี้ครับก็สร้างรั้วให้เสร็จเลยครับไม่ต้องไปคบค้าสมาคมกับพวกมันครับทั้งโลกครับมีประเทศอื่นที่จะค้าขายกับไทยของเรามีอีกเยอะแยะครับรัฐบาลต้องยึดมั่นอย่าอ่อนไหวกับสิ่งที่จะกระทำต่อจากนี้ไปครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับและทหารแนวหน้าของไทยปกปักรักษาแผ่นดินไทยไว้เพื่อลูกหลานไทยสืบไปครับจะคิดการใดก็ขอให้จบรุ่นเราครับเพื่อลูกหลานของเราจะได้ภาคภูมิใจในเอกราชของความเป็นไทยครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบครับมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับกับเรื่องราวที่ผมได้วิเคราะห์เจาะลึกไปในวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ